กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิร์ดสุขุสุขคนครับมื้อนี้ เฒ่ากิติชัยเจ้าของช่องนายกิติชัยบาลี มีโอกาสผ่านมา บ้านนี้อย่างก็เฮ้บ้าน
ดงดงสามสิบ
บ้านดงสามสิบตำบลเสือเพอ อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้เฒ่ากิติชัยมาขออนุญาตถ่ายทำ สวนอะโกโก้ของ
โกโก้เฉย
สวนโกโก้บอนอะโกโก้โทษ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 สวนโกโก้ของ <coughs> รองประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัดอุดรธานี ก็ขออนุญาตให้เพื่อนแนะนำตัวเพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ดูจักเอาเชิญเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายโชคอนันต์ธรรมโหนครับ
อืม
เกษตรกร
อืม
ตัวจริง นะครับ อดีต เป็น นักพัฒนาสังคมของกระทรวงพมมา ยี่สิบ กว่าปี นะครับ
อ่าอืม
ปัจจุบันนี้ก็หลายตำแหน่งทางสังคมนะครับ เป็นรองประธานคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟู
อ่า
เป็นผู้ไกล่เกลี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพรบไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
เป็นเหรัญญิกของ อ่า ชมรมจิตพอเพียงต้านทุจริตของปปชภาคประชาชนนะครับ <coughs> มื้อนี้ได้มีโอกาส
อืม
นะ ต้อนรับท่านกิตติชัยบาลีนะครับ
ครับผม
เพิ่นลงมา ถ่ายทำการเฮ็ดโกโก้นะครับ
อืม
ซึ่งหลังจากเกษียณมาครับ ผมก็ในช่วงนั้นก็ได้จักสิเฮ็ดอีหยังครับ เนี่ยอาชีพรองรับ เบิ่งมาหมดทุกอาชีพแล้วการเกษตรมันมีแต่ตะล่มเหลวนะครับบังเอิญมาอยู่ในกองทุนฟื้นฟูตรงนี้ มองเห็นช่องทางพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับ คือโกโก้ เป็นพืชที่สร้างรายได้นะครับ ลงทุนปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ หกสิบ ปี นะครับ
ครับ
อันนี้เก็บขายได้ทุกวันทุกเดือน
อืม ครับ
นะตลอดเวลา หกสิบ ปี
ครับ
มันเปรียบเสมือนการสร้างธนาคารไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
นะครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยมองเห็นตัวนี้น่าจะเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน จึงได้ลงทุนเฮ็ดนะครับ เบื้องต้นเฮ็ดเล่นๆครับไร่เคิงนะครับ ที่เราเห็นเห็นอยู่นี่แหละไร่เคิงปลูกมาแล้วปี
อืม อืมอืม
ปีกับเดือนหนึ่งครับ อันนี้ได้ขนาดนี้นะครับ
อ่า อ่า
อ่าหลังจากหั่น เพราะเออคิดว่ามันน่าจะ เป็นผลดีแล้วปลูกได้โกโก้เนี่ยมันน่าจะปลูกในพื้นที่อีสานได้ก็เลย อ่าลงทุน ผ้าพักพวกหมู่พวกเพื่อนฝูงที่เหตุการณ์เกษตรน้ำกันนะครับ สนใจก็เลยร่วมกลุ่มกัน จดทะเบียนองค์กร ชื่อว่ากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจและเลี้ยงสัตว์จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้
ซื้อว่าโกโก้หรืออหยังก่อน
ชื่อกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจและเลี้ยงสัตว์จังหวัดอุดรธานีกิจกรรมของเฮาก็มีสองกิจกรรมก็คือเลี้ยงปลากับปลูกโกโก้นะครับ
อืม อ่า อืมคุ้ยเด้
ซึ่งเฮ็ดครับเฮ็ดควายเนี่ยเป็นของตามมาครับเป็นของเฮามีอยู่แล้วครับ
อ๋อของตามมาคุ้ยมีอยู่แล้ว
ครับ
อืมอืมอืม
บัดนี้เฮาก็เลยเฮ็ดโครงการเสนอของงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูจังหวัดอุดรธานีนี่ละ
อืมอืม
ของบประมาณเพิ่นเข้ามาเพื่อที่ขยายพื้นที่ปลูก
อืม
เพราะว่าเฮาต้องการอยากจะ ส่งเสริมเกษตรกรให้มีอาชีพมีงานทำมีรายได้กินอิ่มนอนอุ่นมีทุนทำกินมีดินเป็นของตัวเองตามสโลแกนของกองทุนฟื้นฟูนะครับเอากันเลยขยายครับ
อืม คือเดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนี้เฮามาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรเบิ่ง
เฮ็ดเป็นตัวอย่างอยากจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ผู้ใดสนใจให้เขามาเบิ่ง
อ๋อ อ๋อ คือ คือเดี๋ยวนี้ท่านลองเรื่องโกโก้เนี่ยผมบ่มีความรู้เลยเด้
ครับ
ให้ท่านลองอธิบายว่าเฮ็ดจังไดการปลูกการดูแลการรักษาทั้งเบิดท่านลองอธิบายเลย
ครับ ครับ
นะครับอ่า
ขั้นตอนที่แรกนะการปลูก
ตอนตอนนี้เริ่มเริ่มมันย่างเบิ่งได้บ่เบิ่งไปน้ำอธิบายไปน้ำ
ได้ได้ได้ ครับขั้นตอนการปลูก
อืมเบื้องต้นเบื้องเบื้องต้นท่านที่
ว่าจะได้มากขนาดนี้นะครับ
อืมอืม
ปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ
อ่าอืม
ตอนสังเกตบ้างเนาะนะ สังเกตบางปลูกมากที่แล้วปัญหาใช่ไหม
อ่า
ตรงนี้แต่ตรงนี้อาจจะมีหนอนหรือแมลงกัดนะข้างกินข้างในมันตายครับนี่ปัญหาของมันนะครับ
อืม อ่ามันเลยตาย อืมเขาหักออกกิ่งได้บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ต้องใช้กรรไกรตัดครับต้องใช้กรรไกรตัด
โอ้ตี เราต้องใส่กันไกรตัดอันนี้อันนี้
ครับ
ต้น
ต้นโกโก้เห็นไหม
นี่นี่ปลูกได้จักปีเลยเนี่ย
อันนี้ต้นที่สมบูรณ์ได้ปีหนึ่งครับ
อันนี้ปีนึง
ปีไม่กี่วันแล้วครับตรงนี้นะ
ปีว่าปี
ครับ
ตอนนี้เขาเก็บหน่วยขายได้ ปลูกโดนไปไหน
หลังจากเขาปลูกไปแล้วประมาณสองปีนะครับเราจะเริ่มเก็บผลผลิตได้นะครับปีที่สองเป็นต้นไปเก็บได้อีกหกสิบปีซึ่งตัวนี้ถ้าต้นมัน
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม
หลาย มีกิ่งหลายมีงาหลายลูกให้ออกหลายมันออกทุกกิ่งทุกการที่มีทุกลำต้นนะครับมันออกตามลำต้นว่าจะมีดอกมองได้ออกเมด
อ่าที่นี่ท่านลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวนี้คือปลูกทีเทมันมันมัน
นะ เนี่ย ครับ ปลูกจริงๆแล้วจริงๆแล้วปลูกสี่คูณสี่
บ่คืออย่างอื่น โอเค
แต่ตอนนี้เราทดลองว่ามันขุดไม่ได้ช่วงที่เราปลูกมันแดดร้อน
อืม เออเออ
มันขุดมองได้เลยขุดปลูกเลย
ปลูกเลยที่นี่สมมุติทำมันใหญ่มากเขาจะค่อย ปั๊มออก
เขา บอกว่าเป็นยังมันเปิดแต่ว่าเราค่อยค่อยแต่งกิ่งมันเอา
ที่ โอ้ยังค่อยแต่งกิ่งออก
บ่ให้มันเนี่ยครับ
บ่เห็นเขาปลูกพวกบักทุเรียนเห็นเขาปลูกกันแนวนั้นแนวนี้
อ่า สี่
มันห่างเท่านั้นเท่านี้นี่
พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับจะปลูกได้ประมาณร้อยต้นครับเพราะว่าสี่คูณสี่
อ๋อ อืม อ่า
นะ การปลูกนะครับ
โอ้จากต้นนั้นมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเบิ่งทั้งพี่คล้องคล้องไล่ไปทั้งพี่ให้พี่น้องเบิ่ง
ต้นเนื้อตัวนี้ตัวนี้ทุกแถวครับ ทุกแถวทุกแถวห่างกันทุกหลุมมันจะต้องสี่คูณสี่ทั้งหมดนะครับนะฮะ
อ่า อ่า ที่นี่วิธีปลูกนี่ปลูกแบบไหนนะเอา
วิธีปลูกครับหลังจากเขาได้กาพันธุ์มานะครับสั่งกาพันธุ์มา
อืม อืม อืม
กาพันธุ์นี้เขาสั่งจากบริษัท ของโกโก้ไทยสองพันสิบเจ็ด
อืม อืม
นะครับซึ่งโรงงานเป็นตั้งอยู่โรงงานแปรรูปอยู่สระบุรี
เออ
นะครับ
อืม
ตรงนั้นตั้งอยู่แล้วโรงงานพร้อมผลิตแล้วแต่ว่าผลผลิตของเขายังบ่ออก
อ่าอ่า อืมอืม
เพิ่งได้รับการส่งเสริมมาบ่จักเท่าไหร่เขามีโควต้าให้จังหวัดละ
อ่าอ่า
ห้าพัน ไร่
โอ
จังห้วัดละ ห้าพัน ไร่เพื่อ ผลิตโกโก้แล้วก็ส่งให้กับโรงงานป้อนโรงงาน
โอ
ตอนนี้เขาได้มานะครับเขาเป็นตัวแทนส่งเสริมนะเขาได้มาปุ๊บกาพันมา
้ อืมเดี๋ยวนี้
เขาก็เตรียมดินครับไถ
อืม อืมอืม
อ่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้เป็นเราปลูกหญ้าอยู่แล้วนะเขามาปลูกเสริมในแปลงหญ้าซื่อๆที่จริงนะมันจะไม่มี
เอ่อสร้างภาพอันอ้อมมาตั้งกี่ได้บ่เพราะหยังมันอาจสิอาจสิแสงแดด
ปลูกอ่า อย่างนั้นบ่ครับอืม
มันอาจสิสะท้อนแสง อืมสะท้อนแสงเหมือนเออ
อ่า
ให้ติดต้นนั้นต้นนี้เบิ่งให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนำ
ครับ อืม
เอาว่าหันอธิบายวิธีปลูกยังบ่ทันได้นั่นก็เชิญต่อครับ
ตรงนี้ ครับ พอ พอได้ฮอดแล้วพอได้เฮาได้กาพันธุ์มาเฮาเตรียมดินเรียบร้อยเนาะ
อืม อ่าอ่า
เฮาก็เตรียมดินแล้วเฮาให้คนขุด
อืมอืม
ขุดหลุมปักระยะสี่คูณสี่
อ่า
สี่คูณสี่เมตรนะครับแล้วขุดลงลึกสี่สิบ
ครับ อืมอืม
สี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรกว้างยาวลึกพอกัน
ครับ อืม
นะขุดดินขึ้นมา
อืมอืม ครับ
พอดินขึ้นมาปุ๊บเฮาขี้ควาย
อืม
ขี้ควายลงหลุมละหนึ่งกิโล
อืมอืม
มาคลุกคลุกกับดินทั้งเทิงเนี่ยดวงที่เฮาเอาขึ้นมา
อืม ครับ
พร้อมกับฟูริดานลงใส่พื้นกันปลวกกันแมลง
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยปรับสภาพดินเขาเรียกว่าปรับสภาพดินครึ่งกิโล
อ่า อืม
ลงใส่ห้องปืนก้นหลุม
ครับ
แล้วเขาก็เคลียร์เคลียร์ดินทั้งหมดลง
อืมอืม
นะครับ ลงในหลุมเกือบเต็ม
อ่า อืม
เสร็จแล้วเขาก็โกยเฮ็ดเป็นหมองหลุมเพื่อจะเอาไอ้ไอ้เอากาพันธุ์ตั้งได้
เอาเอาเบี้ยลงเอากาพันธุ์ตั้งลง
ครับกาพันธุ์ตั้งลงปุ๊บตอนก่อนที่เขาออกมาเอากาพันธุ์ออกมาเขาก็บีบให้มันแน่นๆนิดนึงแล้วก็เขาฉีกเคาะเคาะเอาหงายลงปุ๊บมันจะออก
อืม อืมอืม อืมเอาเอา
เออหงายแล้วเขาดึงถุงออกพอดึงถุงออกปุ๊บมันจะมีหากไหมครับ
อืม อ๋ออ๋อ
หากมันงอๆออกมามันโดนได้ตัวใหญ่
อ่าอ่าบางบาง
เขาก็ต้องตัด
ตัดหมูงอๆทิ้ง
ตัดหากแก้วมันออกเพื่อหยังเพื่อให้มันสะดุ้งเขาเรียกว่าให้มันสะดุ้ง
อ๋ออ๋อ อ่าอ่า
รากแก้วมันสะดุ้งมันจะหยุดการเจริญเติบโตรากฝอยจะออกแทน
อ๋อลากควายหากินเหยื่อ
ครับ ครับเขาเอาว่าฝังลงพ่อเสลือกับเบ้ามันที่เขาแต่งนี่แหละ แล้วก็เขากดกดลงนิดเดียวบ่ได้กดแห้งนะครับกดแล้ว
อืมอืมอืม
หลังจากหั่นปุ๊บเขาปลูกแล้วเขาเอาฟางมากบ
อ่า
กบดินบริเวณนี้ปุ๊บ พอสมควรแล้วก็เขาเอาขี้ควายอีกคู่หนึ่ง
อืม มามามาลง
มาประกบกบก็ต้นต้นกองฟางไปอันนี้คือคุ้มดินห่มดินว่าเขาบอกให้ห่มดินเนาะ
อืมอืมอืม ครับ อ๋ออ๋อ อืมอืม
อ่ารักษาความชื้นหน่อย
เอ๊ะท่านร่องผมงวกมาทั้งพี่นี่เห็นอันกบบักฮุงมันมาเกิดแซมนี่มันปลูกแซมกันได้สิ
นี่ครับ ปลูกได้ครับปลูกได้เดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งผมพาไปเบิ่งปลูกต้นปลูกฮวงเต็มในสวนเลยใกล้ๆนี่ครับ
อ่า เจ้ มันบ่ได้งำกัน
บอกครับเพราะว่าตัวนี้มันมันเป็นพืชป่าที่
อ่าอ่า
ที่อาศัยอยู่กับหมูมักหมูเพื่อนเนี่ยมักหมู
เออเออมักหมู
ครับ เป็นพืชที่ต้องการน้ำแต่ไม่ต้องการน้ำเยอะ
อืม อ๋อ
ขาดน้ำไม่ได้แต่ไม่ต้องการน้ำเยอะน้ำขังเยอะตายครับ ฉะนั้นมันต้องเป็นเป็นปลูกที่ที่ลุ่มๆดอนๆแบบนี้นะครับ
แสดงว่าปลูกง่ายอันอย่างอื่นมาแซมก็ได้
อันใดก็ได้ครับปลูกงาปลูกน้ำได้
สมมุติสมมุติเกษตรกรเขาอยากทำทุนน้ำนี่สั่งซื้อเบี้ยได้ใส่ในบัตรเอา
สั่งจากนายโชคอันนั้นโดยตรงได้เลยครับ
อ๋อ
อ่า แปดสิบบาท
อ่ามีมีเบอร์บ่บอกบอกเบอร์ลองเบิ่งไว้ไว้ในนี้
เบี้ยละแปดสิบบาทไร่หนึ่งแปดพันสองร้อยห้าสิบบาทได้จะได้เบี้ยได้กาพันหนึ่งร้อยต้น แล้วก็
อืม
ได้ปุ๋ยปรับสภาพดินอีก
อืม
หนึ่งร้อยกิโล
อืม
แล้วก็ได้ฮอร์โมนอีกขวดหนึ่งฉีดได้อีกหลายเดือนขวดบักง่ายพุ่นละ
อืม อ่า
อันนั้นคือสั่งจากนายโชคอันนั้น
สั่งจากนายโชคอันนั้นโดยตรงบอกเบอร์แน่ทางทางนี้ไปเลย
ตามเบอร์โทรครับศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่ห้า แปดแปดเก้าเก้าหกครับ
ต่ออีก อ่า โอเคนี่เป็นเบอร์นายโชคอันนั้น
อืม อันนี้เบอร์โทรที่ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
แต่ แต่ว่าท้ายคลิปก็สิมีลงให้ให้อยู่เทื่อนึงนะครับเพื่อพี่น้องอ่าเบิ่งท้ายคลิปบ่บ่ชัดก็ฟังตัวนี้ไปก็ได้นี่คือเบอร์
อ๋อครับครับ อืม ครับ
สั่งโดยตรง ที่นี่หมายถึงว่าคำว่าสั่งโดยตรงนี้ นายโชคอันนั้นนี่ปัจจุบันนี่อยู่อยู่ไสมองค่าเกษตรกรเขาสิไปสั่ง อ่าท่านร่องเนี่ย
ที่อยู่ปัจจุบันนะครับก็คือบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่สิบสอง
อ่าอ่าอ่า อ่า
บ้านดงสามสิบตำบลเสือเพ่ออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ
นะครับบ้านเป็นสำนักงานเป็นศูนย์ประสานงานของกองทุนฟื้นฟู
อ่าอ่า
ของกลุ่มเกษตรกรของเฮา
อ
นะครับอันืนี้เขาปลูกหลังจากเขาปลูกแล้วเลยเนาะครับต้องมีระบบน้ำแต่แปลงนั้นแปลงนี้ผมใส่ระบบสายยางฉีดเอามันบ่ไหล
ม อืม อ่า อ่า อ่าอ่า
พอฉีดวันเว้นวันใส่น้ำประปาภูมิภาค
อ่า
พอผมบ่มีน้ำบาดาล นะครับผมก็เลยใส่ประปาภูมิภาคนู่นต่อขึ้นมาจากผมเห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งแท่งคุณเด้อ
อ่า อืม อ๋ออ๋อเห็น
พูดเห็นว่าแท่งพุ่นละคือต่อต่อประปาภูมิภาคเข้ามาแล้วก็มาหดเอาต่อน้ำหดเอา
อ่าอยู่หมอง หมองต้นข้าวอืม โอเค
ครับอันนี้ก็เลยได้ซ้ำนี้จริงๆแล้วน่ะ
อืม
ถ้าเราปลูกปุ๊บเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ
ครับ
พาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งซึ่งปลูกแล้วเขาใส่ต่อระบบน้ำหยดเขาสิประหยัดเวลาประหยัดน้ำพร้อมนะครับอยู่ข้างกันนี่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมปลูก
อืม อืมอืม อืมอืม อ่า
อ่าไอ้สามไร่ต่อมานี่คือได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูเนาะนะครับอ่ะ
อ่า อ่า เอะเอะอีกอีกถามอีกท่านร่อง คือจังซี่ได้ยินว่ากองทุนฟื้นฟูกองทุนฟื้นฟูนี่เนาะจังหวัดอุดรธานีท่านร่องเป็นเป็นเป็นคณะกรรมการอนุกรรมการเงินเป็นรองประธานนี่ ได้รับงบจากกองทุนฟื้นฟูมาพัฒนาตัวนี้บ่ลองอธิบายให้พี่น้องเพิ่นฮู้เนี่ย
ครับ กองทุนฟื้นฟูหลายหลายคนก็เข้าใจว่า
อืม
ล้มหายตายจากไปแล้ว
อืม
บ่มีตัวตนอีหลี
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วน่ะมันเป็นยุคหนึ่งซึ่ง
อืม
ทั้งรัฐบาลบ่ได้ส่งเสริมบ่ได้หนุนเสริมอีหลี
อืม
หลังจากทั้งประชาธิปัตย์เขาเจ้าเข้ามาร่วมรัฐบาลเขาเจ้าก็เลยออกกองทุนที่เขาเจ้าตั้งขึ้นมาไว้เนี่ยคือกองทุนฟื้นฟูเอาขึ้นมาหนุนเสริมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงร่างแก้ไขกฎหมายให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริง
อืม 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 อ่า
นะครับแล้วก็ส่งเสริมภารกิจของกองทุนนี่มันมีอยู่สองอย่าง
อืม
อันที่แรก ก็คือ ฟื้นฟูอ่าส่งเสริมและฟื้นฟูเกษตรกร
อืม
เอ่อให้มีอาชีพมีงานทำมีรายได้นะมั่นคงและก็ยั่งยืนตัวนี้คือ
อ่า อืมอืม
หลังจากส่งเสริมอาชีพได้มารัฐภาครัฐส่งเสริมได้มาก็เจ๊งก็ล้มเหลว
ครับ ครับ
นะครับบัดนี้เฮาก็เลยต้องการไปฟื้นฟูเกษตรกรจังให้งบอุดหนุนมางบงบสนับสนุนมาเพื่อสิไปสร้างอาชีพใหม่กลุ่มละบ่เกินห้าแสนบาทนะครับแต่ถามว่าในวงเงินนี้กำหนดไหมไม่กำหนดนะกองทุนฟื้นฟูไม่กำหนดวงเงินว่าจะกู้เท่าไหร่
อ๋อ อืม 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 อ่า
แต่กรอบอำนาจของคณะอนุกรรมการน่ะจังหวัด สามารถพิจารณาอนุมัติได้แค่ห้าแสนบาทนะ
อ่าอ่า
เราก็เลยทำโครงการขอแค่ห้าแสนนะครับบทบาทที่สองนะที่นะ
อ่าอ่า
อันที่สองคือจัดการหนี้
อืม
หนี้สินเกษตรกรที่เกิดจากการเกษตรที่ล้มเหลว
ครับ
จากรัฐบาลส่งเสริม
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นหนี้เป็นสินถือฟ้องร้องมาปุ๊บ
อืมอืม
เขาสามารถที่มาขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูแล้วก็ขึ้นทะเบียนนี้เขาก็สิสามารถขายหนี้
ครับ อ่า อืม
จำหน่ายหนี้ให้กับกองทุนฟื้นฟูได้
อืมอืมอืม
เฮ็ดให้เกษตรกรที่จะเป็นสมาชิกของเฮาเนี่ย
ครับ
มีพื้นดินมีที่ดินเป็นของตัวเองเหลือไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
บ่ได้ตกทอดสู่นายทุนนะครับอันนี้คือการจัดการหนี้ซื้อหนี้นะครับจาก ดอกเบี้ยหลายๆ
อ่า
พอมาอยู่กับเฮาบาทนี่
อ่า
บ่มีดอกเบี้ยจักบาท
อืม
ท่านว่าดีบ่
ดีครับดี
เออเนี่ย
เอออีกสวนสวนขออนุญาตแทรกหน่อยหนึงเมื่อกี้นี่ท่านร้องบอกที่อยู่เจ้าของเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เห็นเว่าเรื่องกองทุนพื้นผู้แนะนำให้พี่น้องฮู้บ่ว่าตั้งอยู่ไสตำบลหยังอำเภอหยังจังหวัด
ผมนึก ครับ อ๋อครับ
ของอุดรนี่ตั้งอยู่จุดไหนเราเนาะ
กองทุนฟื้นฟูตั้งอยู่ข้างๆใกล้ๆกันกับโรงแรมนภาไลครับ
อุดรเฮา อืม
นะสำนักงานสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองอุดรธานีเก่านะครับอาคารหลังเก่าอยู่ข้างหน้านะครับ
อ่า อืม
นะอันนั้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ปัจจุบันนี้ผู้ใดเป็นประธานผู้ใดเป็นหัวหน้าสำนักงาน
ปัจจุบันในหัวหน้าสำนักงานก็คือคุณดาวใจ
อ่า
คำแสนนะครับรักษาการหัวหน้า
คำแสนเป็นหัว
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดอุดรธานีเนาะ มีท่านด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ธนกิจธุลิสิทธิ์นะครับท่านเป็นประธาน
อ่า
อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูแต่มีท่านรองชาญวิทย์ ชาญวิทย์ศรีสะอาดเป็นรอง
แล้วก็ตัวท่าน
คณะอนุกรรมการคนที่หนึ่งคนที่สองมีนายโชคอนันต์ธรรมโหน
อืมอืม
เป็นรอง ประธานคณะอนุกรรมการกองทุนคนที่สองแล้วก็มีท่านที่สามกับท่านชูศักดิ์กุลทวัฒน์วงศ์แล้วก็มีคณะอนุกรรมการรวมทั้งท่านกิติชัยพร้อมนะครับนี่ท่านก็เป็นคณะอนุกรรมการของจังหวัดอุดรธานีครับผม
อ่า อ๋อ อ๋อ อนุกรรมการของจังหวัดคือกันนะครับ
นะครับ
โอ้ที่นี่พี่น้องมาติดต่อได้ ตลอดเวลายกเว้น
ครับเสาร์อาทิตย์นะ
อ่าเสาร์อาทิตย์ เอ่อในเวลาราชการ
แมนครับ
กองทุนฟื้นฟูนี่เป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยหนึ่งนะครับ
กองทุนฟื้นฟูเป็นหน่วยงานอื่นของรัฐนะไม่ใช่หน่วยงานของรัฐโดยตรงเป็นหน่วยงานอื่นของรัฐ
อืม อ่า อ่าหน่วยงาน ที่รัฐดูแลควบคุม
ครับที่รัฐดูแลและงบประมาณของรัฐ
เอ่ อเอา
การติดตามตรวจสอบความโปร่งใสหรือที่ว่า ไอ ที เอ นั่นน่ะ
อ่าอ่า
ไอ ที เอ ของเขามันจะมีองค์กรหนึ่งที่ตรวจสอบความโปร่งใสขององค์กรของกองทุนต่างๆบ่ว่ากองทุนหมู่บ้านกองทุนนั้นกองทุนนี้รวมทั้งกองทุนฟื้นฟูกองทุนฟื้นฟูผ่านการ
อ่า ครับ
พิจารณาความโปร่งใสว่า เก้าสิบแปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
อืม ครับผมอืม
นะ ได้รับความไว้วางใจว่าโปร่งใสที่สุดในการ
อืม อ่ามาที่นี่เมื่อกี้นี่ได้เอ่ยซื้อประธานท่านด็อกเตอร์กับหัวหน้าสำนักงานขอกราบประธานอภัยเด้อคันเอ่ยซื้อไปคันมันผิดอกผิดใจก็ได้ <laughs> เท่ากิตติชัยขอกราบประธานอภัยหลายๆอย่าเอาผิดกัน เด้อ
เราต้องการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรู้
เออบัดที่นี่ เอ่อ การการที่เพิ่นท่านรองเพิ่นมาอธิบายเรื่องกองทุนฟื้นฟูปีนี้ได้งบน้ำเพิ่นบ่
ปีนี้ผมกองกลุ่มผมได้งบประมาณสนับสนุนเฮ็ดกิจกรรมคือปลูก ปลูกโกโก้
ปลูกโกโก้ อ่าอ่า
สามแสนกว่าสามแสนแปดหมื่นสามพันบาท
อ่าอ่า
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแสนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าบาทนะก็คือเลี้ยงปลา
อ่า อืมอืม
นะครับรวมแล้วห้าแสนบาทในงบประมาณห้าแสนบาทสนับสนุนกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มแรกของจังหวัดอุดรธานีในปีนี้
อ่า อ่า
ที่ได้มีการบริหารจัดการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็เฮ็ดเรียบร้อยตามโครงการรวมทั้งใบใบเสร็จ
ครับ ครับ
เคลียร์หมดทุกอย่างจบครับคือกองทุนตรงนี้เป็นต้นเป็นต้นแบบ
ครับ ครับกลับมาเบื้องต้นพี่
ครับ
นี่ครับเป็นพืชที่ ผมถือว่าปลูกง่ายอยู่ ยังไงว่าปลูกง่ายมาเบิ่งครับ หลุมเดียวกันเลยนะครับระหว่างบักฮุง กับโกโก้นี่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งหลุมเดียวอยู่น้ำกัน เป็นพืชที่ปลูกง่ายๆนะครับนั่นนั่น
เบิ่งไกลๆเลย
เป็นหลุมเดียวกันอยู่น้ำกันอันนี้บักฮุงอันนี้ต้นโกโก้อยู่น้ำกัน ถ้าพี่น้องลงทุนนี่ผมเชื่อว่าบ่ขาดทุนครับเพราะว่ามันบ่ได้ดูแลรักษายากเป็นหยังป่าหญ้าเพิ่นปลูกเลือกกับเกี่ยวหญ้าให้ควายเป็นในโตแล้วก็โกโก้ก็แซมกันขึ้นนะครับ อายุเดี๋ยวนี้ได้ปี
ปีกับยี่สิบมื้อแล้วครับ
ปีกับยี่สิบมือแล้วที่นี่จักจักอันโดนปานไหนสิได้เก็บหน่วยขาย
โกโก้นี่นะครับมันจะสามารถเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไป
อ๋อปีหน้า
ปีหน้าถ้าครบสองปีปุ๊บมันจะเริ่มเก็บได้
อืมอืม อืม
จะได้ผลผลิตมาก ก็ปีที่ห้าเป็นต้นไปก็จะได้ผลผลิตมากขึ้นมากขึ้นทุกปี
อ่า ครับ
นะครับมันก็อยู่ที่น้ำที่ปุ๋ย
อืมอืม
ที่ยารักษาโรคที่เราการดูแลใส่ใจการเฮ็ดการเกษตรถ้าบ่ใส่ใจก็คือจบนะครับ
อ่า ปุ๋ยเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยขี้ไก่ขี้ควายครับมืออื่นขี้ไก่มาลงอีกร้อยห้าสิบกระสอบนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ปุ๋ย
อ๋อ อ๋อปุ๋ยขี้ไก่เขาเรียกว่าเอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่แหละครับนะครับ
อ่าเขาเขาบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมี
เคมีก็มีครับต้องใส่เคมีรอรอคือกันเพราะว่ามัน
อ่า อ่ารอรอลื่นน้ำ
ครับกับบ่ซั่นมันบ่ได้ดอก
เลี้ยงน้ำ อ่า
กับบ่ซั่นมันบ่โตครับเฮาต้องมีนะครับ
เป็น เป็นอันว่าอันอันแมลงนี่สิมักจะได้ในเบื้องใบมัน
แมงกินูนของมัก
แมงกินุ่นของมักก็จริง
เออยอดอ่อนๆนี่แมงกินูนมักจะมากินปัญหาของเฮาคือแมงกินูนปัญหาของโกโก้นี่
<laughs> อืม
มีมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งล่ะน้ำท่วมนะเรื่องภัยธรรมชาติสองสัตว์เลี้ยงสัตว์
อืม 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 อ่าอ่า อืม
แมงกินูนสัตว์ปีกนี่มักคัก อันตัวหนึ่งเวลามันออกหมากออกผลกระลอก
อืม
กระลอกดอนเห็นบ่ทันเห็นมันวิ่งบ่อยู่แถวเมื่อกี้เนี่ย
เออเออเออเห็นอยู่เห็นอยู่ มันเดี๋ยวว่ากิน
เนี่ยมันมากินหมากมันนะครับจอกินหมากมันคือศัตรูตัวร้ายคือครับ
เออเออ
แต่ว่าการกำจัดแมลงพวกนี้บ่ยาก
อืม อืม
บ่ยากครับเฮามีเซฟวิน
อ่าอ่า
มีเซฟวินนะแปดห้า
อืม
เป็นยาฉีดนะครับฉีดฉีดฉีดเนี่ยยังฮอร์โมนฉีดไว้ยังขึ้นเพราะว่าแมลงมันจะออกหากินขึ้นมันบ่
ครับ เดี๋ยวยางมาเบิ่งต้นพี่น้ำที่ที่มันปลอดจากแมลง
เฮาฉีดนะครับครับ อันนี้ต้นนี้นะต้นนี้แมลงบ่นี่
ทายทั้งพี่พี่น้องเบิ่ง พี่ เนี่ยตรงนี้
หลังจากถือปุ๋ยถือน้ำฝนใหม่ๆ
ให้พี่น้องมันตัวนี้ต้องคือ อืม
งามครับบ่คันเออเอา
มาทางพี่มาทายทางพี่ ออกมาทางพี่ทายพี่นี่ไหม
อันมาแดดออกเนี่ยเออ
ต้นนี้นี่ต้องคือต้องคือ
อืมงามครับ
อืมโอ้ยนางมึงเหงาหมดก่อน
ครับ
นางมึงเหงาโดยที่ว่าหญ้านี่เขาเขาบ่จำเป็นต้อง
นี่
ต้องเสียออกเลยแม่นบ่
คือดักก็ได้ครับต้องมีเวลาคือเอาออกครับเพราะจริงๆมันบ่ได้แย่งกันเพราะจังใด
เสียก็ได้ถ้ามีเวลาอ๋อ เขาเขาเสียคนมันหนีเสียหญ้าคนมัน
ครับเสียหญ้ารอบคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมีคนมาเฮ็ดให้แล้วครับเปิดสิก่อนสิใส่ปุ๋ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ที่นี่ปัญหาเป็นเป็นพืชอัน ปลูกแล้งได้บ่
แล้งก็ได้ครับแต่ว่าใช้น้ำน้อยน้ำหยดนะครับใช้น้ำหยดครับมันบ่ต้องการน้ำหลายถ้าน้ำหลายตายคือผมว่านั่นล่ะ
น้ำก็ได้ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อขน้ำหลายตายขน้ำน้อยเฮ็ดระบบน้ำหยด
ตายครับน้ำขังก็ตายครับ
อ๋อ
อันเมื่อกี้เดี๋ยวผมบอกมาถึงเรื่องของแมลงเนาะ
อืมอืม
วิธีกำจัดใส่เซฟวินฉีดน้ำมันขึ้น
ครับ
เซฟวินฉีดพอแมงกินนู่นแมงสัตว์ปีกมันจะออกมาหากินใบอ่อนตอนกลางคืนตอนกลางเว้นมันลงไปใส่
อืมอืม อืม
ตอนกลางเว้นมันลงไปรีอยู่ใต้นะครับ
ลงไปรีใต้ดิน
ลงไปรีอยู่ใต้ดิน
เออเออเออ
<laughs> เฮ็ดจังใดเฮาจังสิขามันบ่ให้มันกลับขึ้นมากินอีก
เออเออเออ
เออเฮาก็เนี่ยเอาผงซักผ้าครับ
อ่าอ่า
โพลีดานโรยปุ๊บแล้วก็ผงซักผ้าซ้อนหนึ่งห้อยห้อยไว้
อืม อืม
เวลาเฮาเฮาถึงน้ำปุ๊บผงซักผ้ามันสิออก แม้แต่ขี้ไก่เดียนก็ออกดิ้นตายครับ
อืมอืมอืม
<laughs> อันนี้แมงอยู่ใต้ดินครับ แมงอยู่ใต้ดินก็สิขึ้นมาตายหมดมันสิบ่ได้กลับขึ้นมากินอ่าคือต้นนี้แหละครับช่วงนี้ฉีดยาวังสองสามมื้อน่ะ
อืม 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 อันนี้ต้นอันนี้นี่อันท่านล่องนี่ล่องอธิบายนะไม่ต้นนี้คือหญ้าแฝก
ต้นหญ้าหญ้าลูซี่หญ้าอะไรเงี้ยก็หญ้าเนเปีย
อ๋อ อ๋อหญ้าหญ้านี่เป็นหญ้าอันให้กล้วย
หญ้าเกี่ยวให้งัวให้ควายครับเพิ่นปลูกครับ
เกี่ยวให้งัวให้กล้วยอ๋อนึกว่ามันหญ้าแฝกก็มาปลูกเสริมที่สนอกบ่แมน
ปลูกไว้ บอบอบอครับเป็นเป็นหญ้าที่ปลูกไว้
โอ้ถ้าเล่าใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเขาก็เกี่ยวให้งัวให้กล้วย
ตัดออกครับตัดออกเพื่อ
ให้งัวให้กล้วย
ร้านก็ให้ตัดทุกวันอาทิตย์เขาจะตัดหญ้าตรงนี้ออกไปให้งัวให้ควายกิน
อ๋อแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาใหม่
นะครับ มันก็เกิดขึ้นมาใหม่เขาจะได้สองอย่าง
แล้วก็ อ๋อได้
นะครับ
ได้เอาโกโก้ได้โกโก้พร้อมแล้วก็ได้หญ้าเลี้ยงกล้วยพร้อม
พอพอเวลาไอสถานที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่มีแล้วทุกมื้อนี่เขาจะต้องปลูกให้มัน
อืมอืม อืมอืม
อยากให้มีอาหารกินเขาต้องปลูกให้มันสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
เขาปลูกในแท่ตรงนี้จะไม่ให้เสียพื้นที่จริงๆแล้วโกโก้มันเป็นพืชที่ต้องการหมู่พวก
อ๋อ อืม อืม
อยู่ใต้ห่มอยู่ปลูกอยู่ในสวนยางสวนบักพร้าวสวนบักมีบักม่วงได้หมดนะครับพอปลูกแซมของอื่น
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเราปลูกแล้วเนี่ย ปลูกใหม่ๆอยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ยเราจะต้องใช้สแลนหุ้มบังแดดให้มันมันบ่มักฮ้อน
อืม อืม อืม
นะครับ
ครับผมครับผม
แต่ถ้าปลูกอยู่ในโฮมบ่ต้องใส่สแลนนะครับอันนี้คือเขาปลูกใหม่ๆตอนนี้เขาออกแล้วครับปีกว่าได้ห้าเดือนเขาออกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้สวนน้อยนึงเลยบ่
อืม
อันทางโรงงานเขาเจ้าประกันราคาเท่าไหร่ในปีหน้าท่านก็ที่ได้ขายเลยประกัน
สมาชิกเนี่ยแต่ก่อนที่เขาร่วมโครงการเขาเนี่ยมันไม่ได้เข้าง่ายๆพอคุณแจ้งความจำนงไปปุ๊บทางบริษัทบริษัทจะติดต่อส่งเสริมมาส่งเสริมในพื้นที่
เออ เออ ครับ
คือผมเนี่ยเป็นฝ่ายส่งเสริมในพื้นที่เขาบอกว่าไอ้ลงไปดูแปลงนั้นหน่อยมีสมาชิกสนใจ
ครับ อืม
สองไร่สามไร่ คือสิ่งที่ปลูกได้ก็ต้องมีสองอย่าง
ครับ
ตามเข้าเงื่อนไขหนึ่งละน้ำเพียงพอบ่
ครับ
สองพื้นดินเป็นยังไงค่า พี เอช เท่าไหร่
ครับ
นะถ้าต่ำกว่าหกเขาก็บ่ส่งเสริมให้ปลูกน้ำบ่พอเขาก็บ่ส่งเสริมให้ปลูกพอปลูกไปแล้วมันก็ตาย
อ๋อ ว่าไว้ ว่าง่ายๆต้องต้องมาตรวจดินซะก่อน
ครับต้องตรวจดินตรวจน้ำซะก่อนถ้าโอเคเขาจังค่อยส่งเสริมให้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ในการพ่อโอเคนะถ้าว่าสมมติว่าปลูกได้
อืม
เขาตกลงว่าปลูกได้มาทำสัญญาซื้อขายเป็นสมาชิกของลูกไร่เขาเรียกเป็นลูกไร่ของบริษัทนะเขาก็จะมีลูกไร่มีราคาประกันให้กิโลละห้าบาท
เออ อื ม อืม
นะครับขั้นต่ำกิโลละห้าบาทแต่ซื้อจริงตามกลไกของตลาดโลกในวันนั้นซึ่งปัจจุบันนี่สิบกว่าบาท
อ๋อ อืมอืมอืม
กิโลละสิบกว่าบาทลูกหนึ่งเครื่องกิโลบุญเลยครับลูกบักใหญ่ซ้ำบักฮุ้งบุญเลย
เขา เขาบรรจุเขาในแผนของอนุกรรมการเป็นพืชส่งเสริมของกฟกสิได้บ่ฮึ
ครับ
คาดว่า
เห็นเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะ
โกโก้นี่ อืม
ประธานกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดเลย
เออ
เราก็เฮ็ดโครงการนี้แต่เราขอเป็นล้านกว่าบาทเพื่อส่งเสริมการปลูกโกโก้เพราะเมืองเลยมันได้ผลผลิตออกมาแล้ว
อืม เออ เออเออเออ
สามปีสี่ปีแล้วเขาจะเก็บขาย
อืม
สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับพี่น้องอีหลี
อืม อืม
ประธานเพิ่นจังค่อยเฮ็ดนะครับอาขอประธานที่พาดพิงไปถึงประธานกองทุนฟื้นฟูจังหวัดเลยเพราะว่าได้ร่วมร่วมกันนำเสนอนะครับ
อ่า <laughs> อันนี้อยู่ เออ
ร่วมกันเต็มที่เพราะเขาโจมตีได้ครับตอนไปบีบบีบโครงการอยู่ขอนแก่นเขาอัดเต็มที่โกโก้เขาย้ายมันล้มเหลวเกษตรกรเป็นหนี้อีก
เออเอออืม อ่าอ่าอ่า อืมอ่าอ่าเขาก็ลองเบิ่งเพียงเดือนหน้าลองเสนอเข้าไปเป็นแผน
นะ แต่ว่า อ่า
เศรษฐกิจของเฮานี่นะครับ
ครับ ครับ
อืมมันมันผมเบื้องต้นนะส่งคืออยู่นะแต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าบ่ท่านเห็นหน่วย
ครับ
นะครับหน่วยสุกนะมันกินหวานมันกินแบบไหนมันเป็นแบบไหน
เดี๋ยวจะพาไปอีกเดี๋ยวพาไปอีกแปลงหนึ่งอยู่หนองบัวเงินอันนี้เก็บผลผลิตแล้วนะครับได้แล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่วยเมืองหมากมัน
อืม อ่าอ่า โอเคไปเบิ่งจุดหัน
นะครับอยู่สวนของท่านเลขาผมเลขาของกลุ่มนี่แหละ
อ่า อืมอืม
นะครับเนาะ
เอาไปเบิ่งจุดนั้น
เออเดี๋ยวไปเบิ่งตรงนั้นน้ำครับอ่า
อ่ะ ได้เท่าไหร่ละ
ยี่สิบสาม
โอ้
เออ
ประมาณเอาเอาคลิปนี้สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ประมาณยี่สิบห้า
อ่า
เพราะว่าเฮาสิไปไปไปอยู่ที่อีกอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่ง
แปลงใกล้ๆกันนี่ละ
จากแปลงแปลงนั้นกำลังปลูกเนาะ
เพิ่งปลูกเสร็จครับ
อ่าเพิ่งปลูกเสร็จหลังจากเขาไปถ่ายทำตัวนั้นแล้วก็สิไปให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งที่มันเป็นหน่วยแล้ว
มองที่มันออกผลผลิตแล้ว
ที่มันออกผลแล้วนะครับ
ครับ
โอเค
ครับมันจะได้เห็นครับกระบวนการแปรรูปจังค่อยอยู่กับโรงงานเขาเขากับบ่ว่ากันเขาเอาเขาเป็นผู้ปลูกต้นน้ำเขาเป็นต้นน้ำเนาะ
เอา ครับ อ่า
นะ
บัดที่นี่ช่วงสุดท้ายปลายคลิปท่านร่องโชคอันนั้นก็เชิญชวนพี่น้องมาสมัครเป็นสมาชิกได้จังไหนต้องการอยากจะปลูกเอาเชิญอธิบาย
ครับก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่สนใจเกษตรกร
อืม
ที่มีพื้นที่มีที่ดิน
อืม
แล้วก็มีน้ำเพียงพอนะครับสามารถร่วมกลุ่มกันเข้ามาหาสิบคน
อืม อืม อืมอืม
มาจดทะเบียนเป็นขึ้นเป็นทะเบียนองค์กรของสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนาะ
ครับ
พอจดทะเบียนเพิ่นรับรอง องค์กรขึ้นทะเบียนองค์กรเรียบร้อยก็เฮ็ดโครงการขอเสนอของบประมาณงบประมาณคือผมบอกแต่ที่แรกแล้วว่า
อ่า อืม
มันไม่จำกัดว่าคุณจะขอมากขอน้อยขอเท่าไหร่ก็ช่างขอเท่าไหร่ก็ได้ทั้งหมดแต่ว่าเขาพิจารณามันจะได้มากได้น้อยอยู่ที่คณะกรรมการนะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือของงบประมาณมาสนับสนุนซึ่งกองทุนฟื้นฟูต่างกว่าอ่าธกสคือธกสเขาเน้นการปล่อยกู้เก็บดอกเบี้ย เขากินดอกเบี้ยแต่ของเราเนี่ยกองทุนฟื้นฟู เน้นส่งเสริมอาชีพให้มีอาชีพมีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงและก็ยั่งยืน
ครับ
นะฉะนั้นเขาเลยบ่มีดอกเบี้ยปล่อยกู้แต่ว่าระยะคืนก็ ห้าถึงเจ็ด ปีอย่างสินะนะครับสนใจเขามาติดต่อทั้งกองทุนของเราก็ได้นะครับเนาะ
อืม อืมอืม
นะหรือต่อติดต่อผ่านทั้งท่านกิติชัยบาลีหรือติดต่อ
ครับ
ท่านนายโชคนั่นก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หรืออาจจะแขวนไว้ข้างล่างก็ได้แขวนเบอร์โทรไว้ข้างล่างสนใจติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับ
อืม
โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งครับผมเชิญครับ
ครับสำหรับ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้สาเหตุที่ไอ้เฒ่ากิติชัยนั่งนี่คือจังซี่นั่งเบิ่งขี้ดินนั่งอ่อนซ่อนขวยขี้กระเดียนนี่ <laughs> มีแต่ขวยใหญ่แปลว่าขี้ดินดีเด้นี่
อุดมสมบูรณ์ครับ
อุดมสมบูรณ์มันจังขวยใหญ่จังซี่นะครับ
ทางคุณแห้งเงาเป็นซอก
ส่วนคลิปนี้ กะกะช่วงนี้จบลงสำนี้เดี๋ยวสิไปเบิ้งอันต้นเพิ่นกำลังในอยู่นะครับเอาจบปิดคลิปนี้ อ่า